เรื่องข้ามโลกมาเป็นเซียนกระบี่ยอดนักต้มตุ๋นบทนำช่วยเหลือคนดีตบตีคนชั่วเมื่อนักต้มตุ๋นกลับใจเลือกเดินสายเทพยุทธเพื่อตามหาความฝันทันทีที่คมเหลี่ยมคนประสานเข้ากับคมกระบี่สารพัดกลยุทธ์สุดขี้โกงจึงถูกงัดมาใช้เพื่อความยิ่งใหญ่ไร้เทียมข้ามโลกมาเป็นเซียนกระบี่ยอดนักต้มตุ๋นตอนที่1หวังเข่อเมืองจูเซียนภายในห้องโถงอันโยดโอแห่งหนึ่งบรรดาเถ้าแก่ร้านค้าและสานุศิษย์ตระกูลผู้ฝึกชานอจากทั่วเมืองจูเซียนนั่งอัดกันจนเต็มขนาดทุกคนต่างกำลังจับจ้องไปที่บุรุษในอาภรณ์ขาวสะอาดผู้หนึ่งที่กำลังเอ่ยวาจาลื่นไหลคล่องแคล่วอยู่บนเวทีสูงทางฝั่งเหนือของห้องโถงข้าก็พูดไปตั้งขนาดนี้แล้วคาดว่าทุกท่านคงจะพอเข้าใจในสิ่งที่ข้าต้องการสื่อแล้วกระมังบุรุษชุดขาวกวาดตามองคนทั้งห้องด้วยรอยยิ้มบุรุษชุดขาวกวาดตามองคนทั้งห้องด้วยรอยยิ้มประมุขหวังสิ่งที่ท่านพูดพวกเราย่อมเข้าใจเพียงแต่ว่าก็ยังอดกังวลไม่ได้อยู่ดีท่านเองก็มีเงินไม่ขาดมือแล้วยังจะต้องการเงินของพวกเราไปทำอะไรอีกเล่าชายที่นั่งอยู่ด้านล่างเอ่ยด้วยน้ำเสียงเป็นกังวลเงินใครเล่าจะไม่ชอบเงินเยอะๆยิ่งมีเงินมากเท่าไหร่ข้าก็ยิ่งสามารถทำเรื่องสำคัญได้มากขึ้นเท่านั้นข้าสามารถใช้เงินเชิญนักปรุงยาที่มีฝีมือมากกว่านี้มาปรุงโอสถสรรพคุณล้ำเลิศขายออกไปในราคาแพงขึ้น สามารถเชิญนักหลอมศาสตรามาหลอมสร้างอาวุธระดับสูงกว่าเดิมในหมู่พวกท่านมีใครที่คิดว่าข้าหวังเพื่อทำการค้าขาดทุนบ้างบุรุษชุดขาวนามหวังเคอยังคงพูดด้วยรอยยิ้มไม่มีนับแต่ที่ประมุขหวังมาถึงเมืองจูเซียนการเงินของเมืองนี้ก็ไหลสะพัดเข้าสู่ตระกูลหลู่ท่านไม่ขาดสายแล้วประมุขหวังจะทำการค้าขาดทุนได้อย่างไร คนกลุ่มนั้นพากันหัวเราะโดยพลันงั้นพวกท่านยังต้องกังวลอะไรอยู่อีกเล่าหรือกังวลว่าข้าหวังเคอคิดหลอกเอาเงินจากพวกท่านกันหวังเคอยิ้มถามนั่นจะเป็นไปได้อย่างไรอย่างไรเสียตระกูลหวังของท่านก็คือหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ของเมืองจูเซียนมีสมบัติพัสถานมากมายการค้าส่วนใหญ่ในเมืองจูเซียนก็มีตระกูลหวังของพวกท่านร่วมหุ้นอยู่ด้วยแล้วมีหรือจะมาสนใจเงินเล็กน้อยของพวกเราชายคนเดิมหัวออกมาทันทีทันใดนั้นบรรยากาศภายในห้องโถงก็ผ่อนคลายลงไม่น้อยช่วงนี้10 หมื่นมหาบรรพตเปี่ยมพัญพันตราชมากขึ้นการจะออกไปรวบรวมสมุนไพรหรือศิลาวิญญาณมายิ่งยากเย็นแสนเข็ญทุกท่านต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าข้าหวังเคอสันทัดทางด้านธุรกิจการค้าต้องการถามหาความเห็นจากข้าตัวข้าที่เห็นว่าเราต่างก็เป็นชาวเมืองจูเซียนไม่ต่างกันจึงได้เปิดการชุมนุมนี้ขึ้นมาชี้แนะแนวทางให้กับพวกท่านทำไมหรือพวกท่านยังมีอะไรอยากจะถามข้าอีกหวังเคอนิ้วหน้าถามประมุขหวังที่ท่านพูดเป็นความจริงที่ว่าขอเพียงพวกเราซื้อแผนการลงทุนนี้จากท่านในแต่ละปีพวกเราจะได้ดอกเบี้ย2 ใน 10 ส่วนชายในชุดสีเทาถามขึ้นด้วยความคาดหวังแน่นอนใช่ว่าตระกูลหวังของเราทาการค้ามาแค่ปี2ปีเสียเมื่อไหร่พวกเรามีธุรกิจใหญ่โตแถมยังลงลายลักษณ์อักษรกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกเรายังจะหลอกพวกท่านได้อีกหรือหวังเค่อเปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งขรึมขึ้นมาไม่หรอกพวกเราย่อมต้องเชื่อใจประมุขหวังอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องเช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนพวกเราก็เลยตื่นเต้นกันไปหน่อย บุรุษชุดเทาคนเดิมหัวเราะกลบเกลื่อนในเมื่อประมุขหวังรับปากพวกเราก็ย่อมเชื่อท่านแม้ว่าพวกเราเองก็เป็นผู้ฝึกฌานแต่ย่อมไม่อาจเทียบศิษย์จากตระกูลใหญ่ได้พวกมันมี ทั้งทรัพยากรกับศิลาวิญญาณนับไม่ถ้วนส่วนพวกเราได้แต่ต้องขนขวายกันปากกัดตีนถีบสมุนไพรวิเศษบน10 หมื่นมหาบรรพตมีอยู่ไม่น้อยก็จริงแต่ก็ล้วนมีสัตว์อสูรเฝ้าอยู่เช่นกันคิดถอนเขี้ยวพยักรังแต่จะเป็นการเอาชีวิตไปทิ้งเสียเปล่าๆ10 หมื่นมหาบรรพตอนอแสนโกลาหลนี้มีแต่เรื่องฆ่าชิงวิ่งปล้นเป็นกิจวัตรแค่จะเก็บเกี่ยวทรัพยากรเล็กๆน้อยๆยังต้องเสี่ยงชีวิตอยู่ร่ามไปหากพลั้งเผลอแม้เพียงนิดก็อาจตายได้ทุกเมื่อเส้นทางการฝึกตนของพวกเราลำบากยากเกณฑ์เกินไปแล้วบุรุษชุดแดงอีกคนอดครวญออกมานั่นน่ะสิประมุขหวังคือผู้มีจิตอบอ้อมอารีโดยแท้พวกเราแค่นั่งอยู่บ้านก็สามารถทำเงินให้งอกเงยออกมาได้ประมุขหวังก็พูดแล้วนี่ว่าหากเจ้าไม่เหลียวแลเงินเงินก็จะไม่เหลียวแลเจ้าเช่นเดียวกันวันๆเจ้าเอาแต่กอดถุงเงินไว้แน่บอกมีแต่จะยิ่งทำให้มันลดน้อยถดถอยลงไปเปล่าๆยังคงเป็นประมุขหวังที่มอบเส้นทางการทำเงินนี้แก่พวกเรามิผิดประมุขหวังแผนการลงทุนนี้ข้าขอซื้อค่าด้าวอย1 ปีได้ดอกเบี้ย2 ใน 10 ส่วน ข้ากักตนครั้งหนึ่งก็กินเวลาร่วมปีเข้าไปแล้วแบบนี้ไม่เท่ากับว่าหากข้ากักตนหนึ่งครั้งศิลาวิญญาณของข้าก็จะงอกเงยขึ้น2 ส่วนหรอกหรือ ภายในห้องดูจะมีคนที่คอยปลุกกระแสให้บรรยากาศครื้นเครงชวนให้พวกมันทุกคนเริ่มเลือดลมพลุ่งพล่านขึ้นมาทีละสิ่งที่ควรพูดข้าก็ล้วนพูดออกไปหมดแล้วใครที่อยากซื้อขอเชิญชวนพวกท่านที่โถงหน้าของตระกูลหวังเพื่อทำสัญญาซื้อขายกันแผนการลงทุนชุดแรกมีจำนวนจำกัดทุกท่านเชิญหวังเค่อเอ่ยด้วยรอยยิ้มกว้างโถงหน้าที่ไหนข้าต้องไปแลกเงินที่ไหนข้าให้ศิลาวิญญาณ50ช่างเลยบุรุษชุดเทาเจ้าเก่าเป็นคนแรกที่วิ่งนำออกไปจากห้องเถ้าแก่จางร้อยข้าวดิ้วช่วยเหลือไว้ให้ข้าด้วยแผนการลงทุนมีจำกัดท่านอย่าได้เหมาหมดเชียวบุรุษชุดแดงอีกท่านหนึ่งรีบร้อนตามออกไปเดี๋ยวก่อนเหลือไว้ให้พวกเราด้วยข้าจะชี้ ให้เกลี้ยงเลยคอยดูโอห้องโถงที่เพิ่งจะคึกคักพลุกพล่านอยู่หลัดๆพลันกลับกลายเป็นโล่งโจ้งในพริบตาพวกมันต่างยื้อแย่งกันไปซื้อแผนการลงทุนของตระกูลหวังกันหมดภายในห้องโถงใหญ่จึงเหลือเพียงหวังเค่อผู้ยิ้มกริ่มอย่างสุขอุรารวมถึงศิษย์ในตระกูลหวังอีกกอลุ่มหนึ่งเห็นแล้วหรือยังแผนการลงทุนเขาขายกันแบบนี้นอกจากเมืองจูเซียนแล้วขอให้พวกเจ้าช่วยกันไปจัดการตามเมืองเซียนอื่นๆด้วย หวังเค่อพูดจบก็รับถ้วยน้ำชาที่ลูกน้องคนหนึ่งยื่นให้ขึ้นมาจิบท่านประมุขคนกลุ่มนี้ยินยอมควักเงินก้อนใหญ่เพื่อซื้อกระดาษเพียงแผ่นเดียวจริงหอรอ เงินก้อนนี้ไม่ได้มาง่ายเกินไปหน่อยหรือท่านประมุขเหตุใดพวกเราถึงไม่ใช้กลยุทธ์นี้เสียแต่เนิ่นๆเล่าลูกน้องคนหนึ่งเอ่ยถามด้วยความพิศวงหวังเค่อเหลือบตามองอีกฝ่ายเจ้าจะไปเข้าใจอะไรถ้าหากตระกูลหวังของเราไม่ได้ปักหลักยืนฐานในเมืองจูเซียนอย่างมั่นคงไม่ได้สร้างสมชื่อเสียงความไว้ใจมามากพอแล้วใครจะเชื่อถือแผนการลงทุนนี้กัน อีกอย่างไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยอธิบายให้พวกเจ้าฟังไปแล้วหรือไงหากไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ข้าควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยดีการชุมนุมครั้งนี้คงล่มไม่เป็นท่าเพราะพวกเจ้าไปแล้วหวังเค่อตำหนิด้วยเสียงทุ้มลึ ก็เป็นพวกเราละเลยหน้าที่เองเหล่าลูกน้องต่างลดหน้ายอมรับความผิดโดยปริยายช่างเธอยังไงนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ข้าลองใช้แผนการลงทุนนี้เหมือนกัน สามารถได้ผลลัพธ์เช่นนี้ก็ถือว่าไม่เลวแล้วจริงสิเรื่องที่ข้าให้พวกเจ้าคัดเลือกคนละเป็นอย่างไรบ้างหวางเข่อมองลูกน้องคนนั้นท่านประมุขวางใจได้คนที่พวกเราเชิญมาในวันนี้ล้วนแล้วแต่เป็นพวกมีเงินแต่ไร้คุณธรรมทั้งนั้นส่วนเหล่าสาธุชนนั้นข้าไม่ได้ให้พวกเขามาเข้าร่วมแต่แรกแถมข้ายังตั้งใจสร้างเรื่องยุ่งยากจนพวกเขาไม่อาจซื้ออะไรกลับไปได้อีกด้วยลูกน้องคนนั้นตอบด้วยความเคารพดีข้าหวังเข่อมีแต่ทำเงินจากพวกทรชนเท่านั้น หวังเข่อจิบชาพลางเอ่ยด้วยความพึงพอใจแต่ว่าท่านประมุขแผนการลงทุนที่ท่านว่านี้พวกมันสามารถนำมาขึ้นเงินได้ตลอดเวลาแล้วถ้าเกิดพวกมันมาขอขึ้นเงินแล้วจะทำอย่างไรลูกน้องคนนั้นเอ่ยด้วยความกังวลก็ปล่อยให้พวกมันมาขึ้นเงินไปเจ้าลืมเรื่องการสร้างภาพลักษณ์ของตระกูลหวังในเมืองจูเซียนไปแล้วหรือไงความมีหน้ามีตาในเมืองจูเซียนนี้พวกเราก็คือความมีหน้ามีตาอย่างไรเล่า หวังเข่อกล่าวด้วยเสียงทุ้นต่ำเงินที่อุตส่าห์ใช้ความสามารถฉ้อฉลมาสุดท้ายก็ยังต้องคืนกลับให้พวกมันไปหรือขอรับอิมหากไม่คืนพวกมัน แล้วพวกมันจะไปเอาเงินจำนวนมากกว่าเดิมเพื่อมาซื้อแผนการลงทุนของพวกเราได้ยังไงหวังเข่อเอ่ยด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง รอจนหิมะปกคลุมศิลาวิญญาณเมืองจูเซียนพวกเราตระกูลหวังจะไปจากที่นี่กันทันทีหวังเข่อสูดลมหายใจลึกพลางเอ่ยด้วยน้ำเสียงขึงขังจริงจังไปจากเมืองจูเซียน งั้นก็น่าเสียดายแย่เลยสิขอรับพวกเราเริ่มกิจการกันมา10 ปีแล้วแท้ๆผลตอบแทนก้อนโตย่อมต้องแลกมาซึ่งความเสี่ยงมหาศาลตอนนี้พวกเราต้องการศิลาวิญญาณเป็นการด่วนเมื่อหิมะครั้งนี้มาเยือนย่อมมีศิลาวิญญาณมากพอจะอุดช่อง โหว่ของพวกเราได้หวังเข่อเอ่ยท่านประมุขท่านเองก็เก่งกล้ามากฝีมือท่านไม่มีวิธีที่จะทำให้พวกเราอยู่ต่อได้เลยหรือหากจากไปเช่นนี้คงน่าเสียดายแย่ลูกน้องคนนั้นยังคงอาลัยอาวรณ์ไม่หายมีอยู่เปิดธนาคารขายประกันหวังเข่อสูดลมหายใจลึกธนาคารประกันมันคืออะไรหรือขอรับลูกน้องคนนั้นถามด้วยสีหน้าเหลอหลาหวังเข่อถอนหายใจบางช่างเถอะตอนนี้พวกเจ้ายังไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นหากไม่มีคนหนุนหลังที่แกร่งพออาศัยพวกเราในตอนนี้ก็รังแต่จะถูกผู้อื่นเอาเปรียบทั้งธนาคารทั้งประกันไว้เวลาสุกงอมเมื่อไหร่ข้าค่อยสอนพวกเจ้าแล้วกัน หน้าที่ของพวกเจ้าตอนนี้คือขายแผนการลงทุนให้ได้มากๆชล้างพวกที่ได้เงินมาในทางที่ไม่ชอบแล้วเสริมสร้างความแข็งแกร่งของพวกเราเองเรื่องในอนาคตก็ไว้ค่อยว่ากันทีหลังทราบเหล่าลูกน้องขานรับเมืองจูเซียนเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นจากนี้เมืองเซียนอื่นๆต้องฝากไว้ในมือพวกเจ้าแล้วหวังเข่อมองตรงไปที่เหล่าลูกน้องตรงหน้าพร้อมเอ่ยด้วยน้ำเสียยงทุ้มลึกท่านประมุขวางใจได้เลยเหล่าลูกน้องตอบรับด้วยความเทิดทูนไปได้เมื่อนั้นหวังเข่อถึงค่อยเอนหลังได้อย่างวางใจทราบลูกน้องกลุ่มนั้นตอบรับก่อนถอนตัวจากไปแต่ในตอนนั้นเองลูกน้องอีกคนหนึ่งก็ผลุนผลันเข้ามาในห้องท่านประมุขด้านนอกมีชายคนหนึ่งอ้างว่าเป็นสหายชี้ปึกของท่านบอกว่าต้องการเข้าพบท่านขออารับลูกน้องคนนั้นเอ่ยด้วยความเคารพข้าไปมีสหายซีปึกตั้งแต่เมื่อไหร่มันหน้าตายังไงหวังเข่อเลิกคิ้วสูงเผยสีหน้ากังขาชัดเจนหน้าตารี มันค่อนข้างเจ้าเนื้อสวมชุดนักพรตสีดำตลอดศกในมือถือพัดอันหนึ่งแต่สีหน้าสีตาของมันออกจะชายคนนั้นไม่รู้ว่าจะพรรณนาออกมาอย่างไรดีแต่หวางเข่อดูคล้ายจะเดาได้แล้วว่าผู้มาเป็นใครทันใดนั้นสีหน้าชายหนุ่มก็เปลี่ยนไปหน้าตามันชั่วร้ายมากใช่หรือไม่อาใช่ขอรับดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้นอยู่จริงๆลูกน้องคนนั้นกล่าวด้วยสีหน้าแปลกพิกลอย่างไรก็ตามหวังเข่อกลับหน้าดำทะมึนผุดลุกอขึ้นทันควันไอ้คนไร้ยางอายมันหาที่นี่เจอได้ยังไงกันยังไม่ทันจะสิ้นเสียงหวังเข่อดีมันก็เห็นบุรุษเจ้าเนื้อในชุดดำพรวดพราดเข้ามาแล้วโอ้พี่หวังข้ารู้อยู่แล้วว่าท่านจะต้องอยู่ที่นี่ข้าตามหาท่านซะแทบแย่แหน่บุรุษชุดดำเอ่ยปากทักทายหวังเข่ออย่างกระตือรือร้นศิษย์ตระกูลหวังสองคนที่อยู่ด้านหลังพุ่งตัวตามมาโดยพลันสีหน้าเต็มไปด้วยความขมขื่นท่านประมุขพาพวกเราห้ามมันไม่อยู่แต่หวังเข่อดูจะคาดการไว้อยู่แล้วชายหนุ่มโบกมือช่างเถอะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกเจ้าออกไปก่อนทราบศิษย์ตระกูลหวังถอนตัวออกจากห้องโถงใหญ่ด้วยสีหน้างุนงงพี่หวังตอนนี้ท่านใช้ชีวิตอย่างสุขสบายดีเหลือเกินอาศัยอยู่ที่นี่คงจะปลอดโปร่งสบายอุราไม่น้อยเลยกระมังครั้งก่อนนอที่ท่านย้ายสามโนครัวไฉนจึงไม่บอกกล่าวข้าบ้างเลยสักคำลำบากข้าต้องพลิกแผ่นดินหาท่านอยู่นานตั้ง10 ปีบุรุษชุดตาแม้จะพูดเช่นนั้นแต่ก็ยิ้มกว้างขยับเข้ามาใกล้หวังเข่อมองดูบุรุษชุดดำตรงหน้าแล้วสีหน้าก็ต้องหม่นลงจางเจิ้งเต้าเจ้ามีจมูกสุนัขรียังไงข้าอุตส่าห์หนีมาขนาดนี้แล้วแท้ๆทำไมเจ้าถึงยังหาข้าเจออีกพี่หวังเหตุใดทุกครั้งที่เราเจอกันท่านต้องดุดันกับข้าเรื่อยเลยเล่าท่านคงจะไม่รู้แต่ตลอด10 ปีที่ไม่มีท่านทุกวันข้าละวนกินไม่ได้นอนไม่หลับคอยแต่จะคิดถึงท่านอยู่ตลอดเวลา จางเจิ้งเตาย่างสามขุมเข้าหาด้วยรอยยิ้มไม่น่าไว้ใจใส่หัวไปเลยเจ้ายังสร้างความวอดวายให้ข้าไม่พออีกหรือความอับโชคจากเรื่องครั้งก่อนยังส่งผลมาถึงทุกวันนี้อยู่เลยด้วยซ้ำหาส่วนเจ้ากลับหนีเอาตัวรอดไวปานลมกรดหวังเข่อถลึงตาใส่ครั้งก่อนเรื่องครั้งก่อนจะมาโทษข้าไม่ได้นะพวกเราสองคนไปขุดสุสานบรรพชนของราชาปีศาจเดิมทีก็เป็นเรื่องอัปมงคลอยู่แล้วหากจะเกิดโชคร้ายอะไรตามมาย่อมไม่ใช่เรื่องแปลกท่านเองก็ได้ประโยชน์ไปไม่น้อยไม่ใช่หรือไงจางเจิ้งเต้าจู่ๆก็หัวเราะออกมาไม่ใช่เป็นเพราะว่าเจ้าไม่ตรวจสอบข้อมูลมาให้ดีก่อนรีหวังเข่อตาแทบถลนออกจากเบ้าณนี่จะมาโทษข้าไม่ได้ข้าเองก็เป็นเหยื่อเหมือนกันข้าสิ้นเปลืองของวิเศษกับศิลาวิญญาณไปตั้งมากมายสุดท้ายก็ไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือกลับมาเลยสักอย่างท่านคงจะไม่รู้แต่ตลอด10 ปีที่ไม่มี ห้านอยู่ด้วยข้าไม่กล้าออกไปใส่ความรับบทเป็นเหยื่อเรียกค่าเสียหายเลยสักครั้งพี่หวังท่านคือผู้มีพรสวรรค์เป็นเลิศแต่ทุกวันนี้ท่านกลับเอาแต่อยู่เย่าเฝ้าเมืองจูเซียนออันกระจ้อยร่อยนี่มันใช้ได้ที่ไหนเอาเป็นว่าพวกเราออกไปก่อกวนเรื่องราวกันอีกครั้งดีหรือไม่จางเจิ้งเต้าเอ่ยด้วยแววตาเปล่งประกายเจ้าจะให้ข้าไปช่วยเจ้าเลือกเหยื่อมาใส่ความอีกอย่างนั้นใส่คงใส่ความอันใดพวกเรากำลังปล้นคนรวยประทังชีพคนจนกันอยู่ต่างหากดูสิข้ายากจนข้นแค้นขนาดไหนวันๆท่านเองก็เอาแต่พร่ำบ่นว่าจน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 พวกเราต่างก็จนกรอบกันขนาดนี้เพราะงั้นก็ต้องเอาเงินจากพวกใจดำขูดรีดประชาชนมาแจกจ่ายทำ การกุศลจึงจะถูกต้องตัวท่านเฉียบแหลมฉานฉลาดตัวข้าหน้าหนาไร้ยางอายหากเราสองคนร่วมมือกันใต้หล้าใครเล่าจะสู้ได้จางเจิ้งเต้าเอ่ยด้วยสีหน้าแววแวตาสนาภาคูมหวังเค่อหรี่ตามองเจ้าคนหน้าหนาไร้ยางอายตรงหน้าโดยไม่ขยับข้ามโลกมาเป็นเซียนกระบี่ยอดนักต้มตุ๋นตอนที่สองข้าคือคนลวงโลกหรือไงการที่สามารถทำตัวหน้าหนาไร้ยางอายได้อย่างภาคภูมิใจกระทั่งออกลวดลายได้สมบทบาทขนาดนี้ในหมู่คนที่หวังเค่อรู้จักเห็นทีจะมีแต่จางเจิ้งเต้าผู้นี้นี่แหละที่ทำได้พี่หวังตอนนี้ข้ามีงานใหญ่มาให้ท่านเห็นแก่มิตรภาพตลอดหลายปีของพวกเราข้าเลยมาที่นี่เพื่อให้พวกเราได้ร่ำรวยอู้ฟู่ไปด้วยกันจางเจิ้งเต้าจ้องหวังเค่อด้วยแววตาคาดหวังหวังเค่อหรี่ตาพินิจพิเคราะห์จางเจิ้งเต้าตอนนี้แผนการลงทุนเพื่อชล้างเมืองจูเซียนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการจำต้องรอให้ตนเข้ากำกับดูแลสถานการณ์โดยรวมแล้วว่าจะมีเวลาไปหาลู่ทางทำเงินอื่นได้อย่างไรงานสำคัญที่ว่าคืนกำไรให้ข้าได้เท่าไหร่ไหนลองว่ามาหวังเค่อพลันเปิดปากเงินหรือไม่ได้หรอกจางเจิ้งเต้าโบกมือโดยไม่ต้องคิดไม่ได้แต่เจ้าก็ยังมาหาข้าเนี่ยนะหวังเค่อจ้องอีกฝ่ายราวกับจะกินเลือดกินเนื้อท่านก็รู้นี่ว่าข้ามีเท่าไหร่ก็ใช้ไปเท่านั้นแล้วข้าจะมีเงินเหลือใด ห้อยยังไงกันจางเจิ้งเต้าตอบรับทันควันหวังเค่อหน้าแข็งกระด้างค่อยๆกลับละไม่ขอส่งอย่าเพิ่งท่านฟังข้าก่อนแม้ว่าข้าจะไม่มีเงินแต่เรื่องที่ท่านครุ่นคิดถวิลหามาโดยตลอดเรื่องนั้นน่ากำลังจะกลายเป็นจริงแล้วจางเจิ้งเต้ารีบเอ่ยเรื่องที่ข้าครุ่นคิดถวิลหาหวังเค่อเอ่ยด้วยความกังขาไม่ใช่ว่าท่านกำลังตาหายักษ์ใหญ่มาหนุนหลังอยู่หรอกหรือก็ที่ท่านเคยพูดถึงเมื่อครั้งก่อนนั่นน่ะ จางเจิ้งเต้าพูดพลางชี้นิ้วขึ้นไปบนฟ้าหวังเค่อรูม่านตาหดวูบในบัดดลแล้วจู่ๆก็ลุกพรวดขึ้นพลางส่งยิ้มกว้างพี่จางมานั่งก่อน นั่งก่อนฮ่าฮ่าวันนี้เป็นวันดีไหนท่านลองบอกข้ามาสิว่าเรื่องมันเป็นมายังไงกันแน่ระหว่างที่คุยกันหวังเค่อก็ส่งด้วยขาที่ลูกน้องเพิ่งยื่นให้ส่งต่อกับจางเจิ้งเต้าจางเจิ้งเต้าเองก็รับถ้วยชาที่เหลือแต่เศษใบชาติก้นถ้วยมาอย่างนอหนูออ่างบอใบไม้นอหนูไม่โทอ่างมอม้าท่านเคยได้ยินเกี่ยวกับรางวัลนำจับพรรคอีกาทองคำมาบ้างหรือไม่จางเจิ้งเต้าถามรางวัลนำจับที่พรรคอีกาทองคำเป็นผู้ออกระบุว่าใครก็ตามที่จับตัวองค์หญิงโยเยเว่มาได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมเป็นศิษย์พรรคอีกาทองคำเป็นจำนวนถึง5คนด้วยกันหวังเค่อว่าใช่รางวัลนำจับที่พรรคอีกาทองคำเป็นผู้ออกนี่แหละที่ว่าง5ตำแหน่งที่จะได้ฝากตัวเป็นศิษย์ สอเชียวนะพรรคอีกาทองคำเป็นถึงพรรคระดับแถวหน้าของ10 หมื่นมหาบรรพตนี่คือรางวัลนำจับของพรรคชั้นนามแถมตอนนี้ทุกที่ทางตลอด10 หมื่นมหาบรรพตต่างก็เดือดระอุกันไปทั่วท่านไม่ทราบเลยหรือท่านไม่เคยคิดจะไปจับตัวองค์หญิงโยเย่เพื่อขึ้นรางวัลบ้างหรือไร จางเจิ้งเต้าจับจ้องหวังเค่อขณะถามมอสีหน้าของหวังเค่อหม่นลงคนที่พรรคอีกาทองคำจับไม่ได้เจ้าจะให้ข้าไปจับเนี่ยนะเจ้ารู้หรือไม่ว่าวันหนึ่งข้าทำเงินได้มากน้อยขนาดไหนข้าไหนเลยจะมีเวลามาทำเรื่องเสียเปล่าได้อีกอย่างข้างกายองค์หญิงโยเยเว่นั่นจะมียอดฝีมือ คอยคุ้มกันอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ไหนจะองครักษ์อีกเจ้าสืบข้อมูลมาดีแล้วหรือยัง10 หมื่นมหาบรรพตกว้างใหญ่ไพศาลเพียงไหนนี่ต่างอะไรกับงมเข็มในมหาสมุทรเต็มไปด้วยเรื่องไม่แน่นอนทั้งนั้นถ้าหากว่านี่คืองานใหญ่ที่เจ้าพูดถึงหลักก็งั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรกันต่อแล้วศึกวิวาทของเทพเซียนข้าไม่อยากเอาตัวเข้าไปยุ่งด้วยหรอกไม่เอาหน้าข้าไม่ได้จะให้ท่านไปจับตัวองค์หญิงโยเยเว่เสียหน่อยแต่ข้าจะให้ท่านไปช่วยนางต่างหาก จางเจิ้งเต้ารีบกล่าวอย่างกระตือรือร้นหวางเข่อมองจางเจิ้งเต้าเหมือนมองคนเสียสติเจ้าบ้าไปแล้วหรือจะให้ข้าไปเป็นศัตรูกับสามนักเซียนแถมยังเป็นสามนักเซียนที่แข็งแอ กรงอย่างพรรคอีกาทองคำอีกอันที่จริงเมื่อวันนี้องค์หญิงโยเย่ถูกคนจับตัวไปแล้วจางเจิ้งเขาอธิบายถูกจับไปแล้วหวังเคออุทานอย่างคาดไม่ถึงใช่ประมุขตระกูลเนี่ยแห่งเมืองจูเซียนที่ท่านกำลังพามนักอยู่เป็นคนจับนางได้ตอนนี้นางก็คงจะถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่งภายในตระกูลเนี่ยนั่นแหละตระกูลเนี่ยได้ส่งคอนอไปรายงานต่อพรรคอีกาทองคำเพื่อเตรียมตัวรับรางวัลแล้วคาดว่าอีกแค่ครึ่งเดือนพรรคอีกาทองคำก๊อกงอจะมารับตัวองค์หญิงโยเยลไป และก็เพราะเรื่องนี้ข้าถึงได้มาที่เมืองจูเซียนไปไปมามาก็ได้รู้ว่าท่านอาศัยอยู่ที่นี่เข้าโดยบังเอิญนับว่าเป็นเรื่องดีจริงๆพี่หวังครั้งนี้ท่านจะต้องช่วยข้าช่วยองค์หญิงโยเยลให้ได้เพียไม่สิเราสองคนต้องทำเรื่องนี้ไปด้วยกันจางเจิ้งเต้าทามสายตาคาดหวังท่าหวังเข่อหรี่ตามองจางเจิ้งเต้าจางเจิ้งเต้าเจ้าคงคิดช่วยองค์หญิงโยเยลให้ได้ก่อนจากอนนั้นค่อยฉุดข้าลงน้ำคลามละสิ จะเป็นเช่นนั้นไปได้ยังไงจางเจิ้งเต้าละล่ำลักที่เจ้ากำลังจะทำคือการถอนเขี้ยวพยัคฆ์ตอแยพอรักอีกาทองคำ แต่ข้านั้นไม่กล้าข้ายังต้องอยู่ที่10 หมื่นมหาบรรพตนี้ไปอีกนานหากล่วงเกินพรรคอีกาทองคำขึ้นมาข้าอย่าหวังจะได้ใช้ชีวิตอย่างสงบเลยหวังเข่อสายหน้าปฏิเสธทันควันไม่เอาหน้าพี่หวังไม่ใช่ว่าท่านอยากฝากตัวเข้าเป็นศิษย์กับพรรคเทพหมาป่าสวรรค์มาโดยตลอดหรอกหรือพรรคเทพหมาป่าสวรรค์เองก็เป็นสามนักเขียนชั้นแนวหน้าของ10 หมื่นมหาบรรพตไม่ต่างกันขอเพียงท่านเช่าวัยองค์หญิงโยเย่และพานางไปที่พรรคเทพหมาป่าสวรรค์ได้พรรคเทพหมาป่าสวรรค์จะต้องรับท่านเข้าเป็นศิษย์อย่างแน่นอนข้ารับรองได้ เช่นนี้ท่านเองก็จะได้สมดั่งใจปรารถนาจางเจิ้งเต้าเอ่ยอย่างกระตือรือร้นหวังเข่อทำหน้าไม่เชื่อถือพรรคเทพหมาป่าสวรรค์จะซาบซึ้งที่ข้านามตัวองค์หญิงโยเยเว่ไปให้จากนั้นก็จะรับข้า เข้าเป็นศิษย์เนี่ยนะหวังเข่อถามจางเจิ้งเต้ามิผิดมิผิดจางเจิ้งเต้าพยักหน้าระรัวตุ้ยหวังเข่อมาลายอย่างดูถูกอะไรกันท่านไม่เชื่อข้าเหลวไหลหากพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ให้ความสำคัญกับองค์หญิงโยเยเว่ผู้นี้จริงแล้วทำไมถึงปล่อยให้พรรคอีกาทองคำออกรางวัลนำจับนางได้เจ้ากำลังดูถูกสติปัญญาองค์ข้าอยู่หรือยังไงหวังเข่อถามอย่างดูแคลนนี่เป็นความจริงที่จริงแล้วองค์หญิงโยเย่ยังมีอีกฐานะหนึ่งทุกวันนี้ยังคงไม่มีใครทราบมีแต่ข้าเท่านั้นที่รู้รอจนช่วยคุ้มครององค์หญิงโยเย่พานางกลับไปถึงพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ได้ก็จะสามารถยืนยันอีกหนึ่งฐานะของนางได้ ต่อจากนั้นพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ก็จะคุ้มครองนางเองแต่ตอนนี้เวลาไม่คอยท่าต่อให้ข้าไปขอกำลังเสริมมาจากพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ก็จะสายเกินไปมีแต่ต้องรบกวนท่านเท่านั้นจางเจิ้งเต้าเอ่ยด้วยความร้อนใจแม้ภายนอกหวางเข่อจะไม่อยากเชื่อแต่ภายในใจกลับหวั่นไหวอย่างแรงเพราะพรรคเทพหมาป่าสวรรค์มีของที่มันต้องการเป็นการด่วนอยู่และหวังเข่อเองก็อยากฝากตัวเข้าเป็นศิษย์กับพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ด้วยเช่นกัน เมื่อจางเจิ้งเต้าเอ่ยถึงความเป็นไปได้นี้ขึ้นมาแล้วจะให้หวังเข่อนิ่งเฉยได้อย่างไรชายหนุ่มเพียงแค่กังวลว่าจางเจิ้งเต้าใช่กำลังล่อหลอกตนอยู่หรือไม่เท่านั้นพี่หวังนี่ท่านยังไม่เชื่ออีกเอาเป็นว่าข้ายอมสาบานสาปแช่งตัวเองเลยเป็นไงจางเจิ้งเต้ายังค้างร้อนใจไม่หายไม่จำเป็นข้าไม่เคยเชื่อในคำสาบานถ้าเกิดว่าคำสาบานมีผลจริงกากเดนอพวกนั้นก็คงถูกฟ้าผ่าตายไปไม่รู้กี่ครั้งไปตั้งนานแล้วหวังเข่อส่ายหน้าเหยมองั้นนอข้าต้องทำยังไงท่านถึงจะยอมเชื่อจางเจิ้งเต้าถามก็แค่เอาของรักของห่วงที่สุดของเจ้ามาให้ข้าถ้าเกิดว่าเจ้าหลอกข้าแล้วก็ข้าจะได้ทำลายมันสหวังเค่อเอ่ยเสีย ยงหวังเค่อเจ้าต้องทำตัวโหดเหี้ยมขนาดนี้ด้วยหรือข้าคือทายาทเพียงคนเดียวตลอด9ชั่วโคตรทั้งยังไม่เคยได้มีทายาทเอาไว้ให้สืบสกุลแต่เจ้ากลับคิดอยากทำลายตระกูลข้าจางเจิ้งเต้าพูดแล้วก็ใช้มือปิดอวัยวะส่วนล่างพลางกระถดหนีด้วยความผวาหวังเค่อพัดในมือเจ้าไม่ใช่ของรักของหวงของเจ้าครั้งก่อนเพื่อที่จะได้พัดอันนี้มาแม้แต่ชีวิตตัวเองเจ้าก็ไม่สนเจ้าเป็นคนพูดเองไม่ใช่หรือว่าพัดอันนี้คือของรักของหวงนะหวังเค่อกล่าวด้วยใบหน้ามืดทีมท่านก็พูดแต่เนิ่นๆซี่ ทำเอาข้ากลัวแทบตายแต่ว่าพัดในมือข้าพัดของข้าจางเจิ้งเต้ามองขัดสีดำในมืออย่างหวงแหนพัดอันนี้เป็นสีดำสนิทต่อให้กางออกก็ยังถูกปกคลุมด้วยหมอกสีดำหาอยู่ชั้นหนึ่งมองไม่ออกว่าเป็นของแบบไหนกันแน่แต่ถึงอย่างนั้นจางเจิ้งเต้าก็ยังกำพัดเอาไว้ด้วยความอาลัยอาวรณ์หวังเค่อแบมือรอหากเจ้าไม่ได้หลอกข้าถึงตอนนั้นข้าค่อยคืนให้จางเจิ้งเต้ามองพัดในมืออย่างแสนอาลัยแต่สุดท้ายก็ยอมพยักหน้าก็ได้แต่ท่านอย่าทำหายเชียวละวางใจเถอะ หวังเค่อรับพัดมาก่อนที่จะเก็บมันไว้ในชายแขนเสื้อหวังเค่อในตอนนี้กำลังตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างยิ่งไม่ใช่เป็นเพราะพัดอันนี้แต่เป็นเพราะคำพูดก่อนหน้าของจางเจิ้งเต้าต่างหากตราบใดที่มันช่วยองค์หญิงโยเยเว่ได้ก็จะสามารถเข้าร่วมพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ได้สินะนั่นคือ ความปรารถนาตลอด10 ปีของมันเชียวมีแต่การได้เข้าร่วมกับพรรคเทพหมาป่าสวรรค์เท่านั้นมันถึงจะจัดการกับโชคร้ายที่เกาะติดได้อยู่ใต้โอเอาละค่ายอมเชื่อคำพูดเจ้าแล้วทีนี้ก็บอกรายละเอียดสถานการณ์ขององค์หญิงโยเย่มาให้ข้าเจ้าไปหาค่าอมูลพวกนี้มาจากไหนแล้วก็รางวัลนามจับที่พรรคอีกาทองคำเป็นผู้ออกมีภาพเหมือนของนางอยู่เสียที่ไหนกัน แล้วตระกูลเนี่ยยืนยันตัวตนนางได้ยังไงหวังเค่อจ้องตาจางเจิ้งเต้าขณะถามข้ารู้มาว่าองค์หญิงโยเยเว่หนีไปที่10 หมื่นมหาบรรพตข้าจึงไล่ตามไปไม่กี่วันก่อนข้าพบร่องรอยการต่อสู้ครั้งล่าสุดบนหุบเขาแห่งหนึ่งข้าจึงตามรอยพวกนั้นมาจนถึงเมืองจูเซียนและก็จับตัวศิษย์ตระกูลเนี่ยที่กำลังมุ่งหน้าไปรายงานต่อพรรคอีกาทองคำได้พอดีจากปากคามของมันข้าจึงงอรู้ว่าเดิมทีตระกูลเนี่ยเองก็ไม่อาจยืนยันตัวตนขององค์หญิงได้แต่เป๊ะ เพราะว่าหนึ่งในคนติดตามขององค์หญิงพลั้งเผลอหลุดปากออกมาประมุขตระกูลเนี่ยเมื่อรู้ข่าวก็วางอุบายทันทีก่อนอื่นมันหลอกให้พวกองค์หญิงตายใจจากนั้นค่อยวางยาพิษปิดท้ายอด้วยการฆ่าคนรับใช้ขององค์หญิงไป2 คนจนสามารถจับกุมนางมาได้ ในที่สุดตอนนี้พวกมันกำลังรอรับรางวัลจากพรรคอีกาทองคำกันอยู่แม้ว่าข้าจะสกัดหนึ่งในศิษย์ตระกูลเนี่ยไว้ได้ก็จริงแต่ก็ยังมีศิษย์ตระกูลเนี่ยอีก3 คนที่มุ่งตรงไปยังพรรคอีกาทองคำจากอีก3เส้นทางต่างกันอย่างมากอีกเพียงครึ่งเดือนคนของพรรคอีกาทองคำก็จะมาถึงแล้วน้ำเสียงของจางเจิ้งงอเฝ้าร้อนรนเป็นกังวลยิ่งตระกูลเนี่ย นั่นเป็นถึงตระกูลผู้ฝึกฌานลำดับหนึ่งของเมืองจูเซียนเลยนะประมุขตระกูลเนี่ยเทียนป้าก็คือจิ้งจอกเฒ่าแสนเจ้าเล่ห์การจะชิงตัวองค์หญิงมาจากเงื้อมือของมันเป็นไปไม่ได้เลยสักนิดหวังเค่ อันนิ้วหน้ากล่าวคนอื่นอาจทำไม่ได้แต่ท่านต้องทำได้อย่างแน่นอนจางเจิ้งเต้ารีบเอ่ยหวังเค่อหน้าดำแม้ว่าตระกูลหวังจะตั้งรกรากอยู่ที่เมืองจูเซียนมาได้10 ปีแต่ก็แค่วางหลักฐานทางการค้าไว้เท่านั้นคนที่ต่อยตีเก่งที่สุดในตระกูลก็คือตัวข้าที่อยู่แค่ขอบเขตเซียนเทียนธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่ตระกูลเนี่ยมีผู้บรรลุขอบเขตเซียนเทียนนับสิบเมื่อ30 ปีก่อนเนี่ยเทียนป้าเองก็บรรลุขอบเขตเซียนเทียนขั้นสูงสุดแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้จะยิ่งทรงพลังขนาดไหนแต่เจ้าจะให้ข้าไปชิงตัวคนมาจากมันเนี่ยนะเช่นนั้นแล้วท่านช่วยข้าตามหา ฐานที่ที่องค์หญิงโยเยเว่ถูกขังเอาไว้ได้หรือเปล่าล่ะข้าจะขุดอุโมงค์แอบพานางออกมาเองจางเจิ้งเต้าเอ่ยอย่างหมายมาดอข้าก็บอกเจ้าแล้วไงว่าเนี่ยเทียนป้าผู้นั้นเป็นจิ้งจอกเฒ่ามากเล่ห์ก่อนที่จะได้พบศิษย์จากพรรคอีกาทองคำมีหรือจะยอมแพร่งพรายพิกัดที่ซ่อนตัวขององค์หญิงเรื่องใหญ่ขนาดนี้ข้ากลับไม่เคยได้ยินผ่านหูมาเลยสักครั้งเห็นได้ชัดว่าเนี่ยเทียนป้าเหยียบเรื่องนี้ไว้จนมิดชนิดที่ว่าไม่ได้บอกใครเลยสักคน อีกฝ่ายตั้งใจจะรับรางวัลอย่างเงียบๆหวังเคอรีตาคาดการจริงแท้คนที่ไปรายงานข่าวต่อพรรคอีกาทองคำที่ข้าจับตัวมาได้เรียกได้ว่าเป็นคนสนิทของเนี่ยเทียนป้าแต่ถึงอย่างนั้นมันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าองค์หญิงโยเย่ถูกขังอยู่ที่ไหนหวังเค่อเอ่ยด้วยสีหน้าวิตกเนี่ยเทียนป้าจะต้องซ่อนตัวองค์หญิงโยเยไว้เป็นอย่างดีแน่มันเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องทำนองหากไม่เห็นกระต่ายไม่ปล่อยเหยี่ยวอยู่แล้ว1คิดจะแย่งตัวองค์หญิงโยเยเว่มาจากเงื้อมือมันยากหวังเค่อรีตากล่าวงั้นจะทำยังไงกันดีของรักของข้าก็ยกให้ท่านไปแล้วท่านจะทำเหมือนว่าเห็นคนตายแอ หลัวไม่ยอมช่วยไม่ได้นะหากองค์หญิงโยเยเว่ตายไปแล้วก็เบื้องบนจะต้องเอาชีวิตข้าแน่พี่หวังเห็นแก่มิตรภาพที่เราร่วมขุดสุสานบรรพชนราชาปีศาจมาด้วยกันกับผลประโยชน์ที่ท่านได้ไปมากมายท่านจะต้องช่วยข้านะจางเจิ้งเต้าพุ่งตัวเข้ามากระทันหันแต่หวังเค่อก็หลบใบหน้าเปื้อนน้ำหูน้ำตาของจางเจิ้งเต้าได้ทันท่วงทีไม่ต้องแตกตื่นไปขอเวลาข้าคิดขอเวลาข้าคิดก่อน หวังเค่อขมวดคิ้วครุ่นคิดจางเจิ้งเต้าที่อยู่ด้านข้างไม่กระดิกตัวรอให้หวังเค่อคิดหาทางจางเจิ้งเต้าต้องการช่วยองค์หญิงโยเยเว่หวังเค่อในตอนนี้เองก็ต้องการช่วยนางด้วยเช่นกัน เพราะว่านั่นคือหนทางเดียวที่จะทำให้มันได้เข้าร่วมกับพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ภายในตำหนักใหญ่หวังเค่อเดินไปเดินมาเป็นหนูติดจันขณะกำลังเค้นสมองขบคิดจู่ๆดวงตาของมันก็ลุกวาวพี่หวังท่านหาทางชิงตัวหญิงหยิวโยมาจากมือเนี่ยเทียนป้าได้แล้วหรือจางเจิ้งเต้าถามอย่างมีหวังแต่หวังเค่อกลับส่ายหน้าชิงตัวชิงได้ที่ไหนกันเล่าแต่ว่าข้ายังสามารถแปลงโฉมองค์หญิงโยเยเว่ได้อายุไม่ใช่หรือไงแปลงโฉม ท่านคงไม่ได้คิดหาคนมาเล่นละครเป็นองค์หญิงโยเยเว่จากนั้นก็หลอกพรรคเทพหมาป่าสวรรค์ว่านี่คือนางหรอกกระมังจางเจิ้งเต้าถามด้วยสีหน้าเหม่อลอยในสายตาของเจ้าเห็นข้าเป็นจอมละ วงโลกยังไงหวังเค่อถามด้วยใบหน้าดำทะมึนจางเจิ้งเต้าที่ยังคงเหม่อลอยเริ่มมีความแน่วแน่สอดแทรกเข้ามา จากนั้นจึงพยักหน้าช้าๆหวังเค่อ1หมายถึงลงมือเมื่อเห็นเป้าหมายชัดเจนเท่านั้นให้กำลังใจ37